สวัสดีค่ะ แก้วตาเม้าท์ดวงค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 9Ent เด็ดดวงนะคะ วันนี้นะคะ แก้วจะมาบอกว่ามีนานี้คนเกิดวันไหนมีเงินเข้ากระเป๋ารับทรัพย์แบบจุกๆค่ะ มาเริ่มกันที่คนที่เกิดในวันจันทร์ก่อน ต้องบอกก่อนว่าคนที่เกิดในวันจันทร์ช่วงนี้นะคะ เงินยังไหลออก ถือว่าเงินเดือนเหมือนเงินทอนนะคะ ต้องพูดอย่างนี้นะคะ ไหลเป็นน้ำเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยต้องรู้จักเก็บออมหน่อย แต่ว่ามันไหลไปกับเรื่องของลูกหลานและบริวารรอบตัว อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย หรือคนรักของคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะ ยังมีเกณฑ์การรั่วไหลของการเงินต้องเก็บออมที่ดีนะคะ คราวนี้มาดูกันคนที่เกิดในวันอังคาร คนวันอังคารท่านบอกว่าจ่ายเงินเพราะอารมณ์ชั่ววูบ บอกมาเลยนะคะ แบบอยู่ดีคือตื่นมาก็เอ้ยอยากจ่ายเงินอยากซื้อนะอยากได้อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันอังคารนะคะหยุดจะหยุดก่อนนะคะ <laughs> จะใช้อะไรต้องมีสติก่อนนะคะ บางทีเหมือนโดนป้ายยาแม่ค้าพูดเยอะไปหน่อย พูดเยอะแล้วพอถึงเวลาก็คือจ่ายเฉยเลย โดยที่ไม่รู้ว่าเราต้องการมันหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมีสตินิดนึงนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ อ่ะมาคนที่เกิดในวันพุธ คนที่เกิดในวันพุธเขาบอกว่าคุณจะได้เงินมาจากเรื่องของงานที่ทำอยู่ถ้าใครทำงานนะคะ อาจจะเป็นค้าขายก็ได้ลงทุนต่างๆ คนวันพุธถือว่ามีเกณฑ์ที่ดีนะคะ หรือมีเกณฑ์จะได้เงินจากคู่ด้วยนะใครที่มีคู่ก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เงินมากินอะไรประมาณนี้เนาะ คราวนี้เรามาดูกันกับคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ เขาบอกว่าใครที่เกิดวันพฤหัสบอกเลยว่าโชคลาภแบบจุกๆแน่นอนจุกจริงนะคะ ตอนนี้ดาวพฤหัสเดินสวยมากนะคะ คราวนี้เดี๋ยววันที่ 28 เดี๋ยวดาวพฤหัสก็จะย้ายนะคะ ไปที่ราศีกุมด้วยคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ มีเกณฑ์นะคะ โชคลาภแน่นอนนะคะ มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถไปเลยนะจ๊ะ <laughs> แต่ถ้าไม่ถูกค่อยว่ากันอีกทีนะแต่ว่ายังไงก็ขอให้ถูกนะคะ ต่อไปคนที่เกิดในวันศุกร์ นะคะคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยเขาบอกว่าจ่ายเงินไปกับผู้ใหญ่นะคะในครอบครัวนะคะรวมถึง บ้านหรืออาจจะมีของพังของเสียต่างๆของที่ต้องซ่อมอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์อาจจะมีเกณฑ์การจ่ายเงินกับสิ่งพวกนี้ไปนะคะคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะจะได้เงินจากเพื่อนหรือคนใกล้ตัวนะคะเช่นเขาอาจจะแนะนำว่าลองทำอันนี้สิลองทำอันนี้สิแล้วคุณทำแล้วก็ได้เงินกลับมาอะไรประมาณนี้ หรือการลงทุนตามคนอื่น หรือพรุ่งนี้เราจะลงทุนตามคนอื่น <laughs> ก็ได้นะคะก็อาจจะมีเกณฑ์การได้ด้วยเช่นเดียวกันนะจ๊ะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะจ่ายเงินนะคะไปกับเรื่องของบ้านและรถนั่นเองให้ระวังของในบ้านเสียหายรถชนรถเสียรถซ่อมรถมีปัญหาต่างๆด้วยเหมือนกันนะคะ แก้วจัดอันดับหน่อยดีกว่าจัดอันดับนะคะคนที่มีเงินเข้ากระเป๋ารับทรัพย์แบบจุกๆนะคะ อันดับ1อันดับ3ก่อนดีกว่าอันดับ3นะคะได้แก่คนที่เกิดในวันเสาร์วันของดิฉันเองนะคะดิฉันดีใจมากตบมือหน่อย <laughs> ต่อไปนะคะคนที่อันดับ2คนที่เกิดในวันพุธนะคะ ทั้งพุธกลางวันพุธกลางคืนได้หมดเลยนะคะแล้วก็อันดับที่1นะคะได้แก่คนที่เกิดในวันพฤหัสบดี เย้ เอาสิเอาสิไม่รวยวันนี้ไม่รู้จะรวยวันไหนแล้วแหละ <laughs> นะคะจบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะ